เดี๋ยวเขาต้องโทรกลับมาหาคุณนะครับไม่ภายใน3วันหรือ7วันนะครับเพราะว่าอะไรครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับเจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับก็วันนี้1กันยาแล้วเนาะน้องๆก็ส่วนหนึ่งนะครับจากช่องผมก็น่าจะไปกันแล้วนะครับเข้ากรมกันเรียบร้อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าช่องของผมนี้ต้องมีแฟนของทหารอยู่นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับแฟนทหารนิดนึงนะก็เป็นเกี่ยวกับ5ความรู้สึกนะครับแล้วควรทำยังไงให้ความรู้สึกพวกนี้นะครับมันไม่มาทำร้ายของเรานะครับผม ก็ก่อนรับชมนะครับยกนิ้วกลางขึ้นมา เอาไปกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะก็เดี๋ยวผมจะไปเล่ากันแล้วนะครับไปเลย ความรู้สึกแรกครับ เป็นความผูกพันนะครับ หมายถึง ความผูกพันเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตัดยากมากกว่าความรักนะครับ คือความผูกพันเนี่ยหมายถึงว่าอะไรคือเราเนี่ยได้คุยกับเขาทุกวันใช่ไหมครับก่อนกินข้าวเราก็คุยนะครับเลิกงานเราก็คุยนะครับตื่นนอนเราก็โทรหากันอะไรอย่างนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำไปนะครับก็วิธีที่ไม่ให้ความผูกพันเนี้ยมาทำร้ายเราเนี่ยคือการที่เราไม่ไปมีคนอื่นนะครับ คือโอเคครับผมเข้าใจบางทีคุณอาจจะเหงาบางทีคุณอาจจะแบบว่า ต้องมีคนคุยเพื่อแทนแฟนของเรานะครับแต่ว่าคุณอย่าลืมนะครับ เขาไปฝึกนะครับเขาไม่ได้ไปมีคนอื่นนะครับอย่าทำผิดกฎกันนะ บางทีอ่ะเราจะไปคุยกับคนอื่นเนี่ยเพื่อรอเขาเนี่ยมัน ไม่ใช่นะครับเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยความผูกพันของเราเนี่ยมันจะหายไป นะครับ ก็บางทีความรู้สึกนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้เกิดกับใครหลายๆคนแต่ผมเชื่อว่าส่วนมากนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับความผูกพันนะครับผมเชื่อว่าทหารใหม่นั้นก็เป็นไม่แพ้คุณนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกที่2นะครับความรู้สึกที่2ครับเป็นความคิดถึงนะครับความคิดถึงเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการที่เราไปไหนมาไหนนะครับเราเคยไปมากับแฟนนะครับที่นี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเซ็นทรัลเวสเกตแล้วกันนะง่ายดีนะครับสมมุติว่าคุณไปเซ็นทรัลเวสเกตใช่ไหมครับคุณไปกับแฟนคุณนะครับคุณไปเคยไปกิน KFC อะไรเงี้ยแล้ววันใดวันหนึ่งนะครับคุณต้องไปที่นั่นนะครับแน่นอนครับภาพเก่าๆนะครับภาพมันจะเข้ามาทำให้เราคิดถึงนะครับความรู้สึกอย่างนี้นะครับคิดถึงได้นะครับแต่อย่าให้มันจน มาทำร้ายใจเรานะครับการที่จะทำให้มันไม่คิดถึงเนี่ยคือคุณต้องหาเวลาว่างทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นอ่านหนังสือนะครับดู YouTube เล่นเกมอะไรก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันฟุ้งซ่านแล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับความรู้สึกที่3ครับ ความห่วงใยนะครับ แน่นอนครับเราเคยอยู่ด้วยกันเราเคยนอนด้วยกันบางคนนะครับอาจจะนอนด้วยกันอาจจะโทรคุยกันนะครับรู้ว่าแฟนของเรานั้น ชอบป่วยเป็นโรคอะไรนะครับอย่างเช่นแพ้อากาศใช่ไหมครับช่วงนี้ฝนก็ตกเนาะแล้วแฟนเราเนี่ย <coughs> จะเป็นยังไงบ้างจะไม่สบายหรือเปล่านะครับ <coughs> แน่นอนครับคนตัดเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับเขาอยู่ในค่ายนะครับเขามีอะไรที่รักษาได้ทันเวลานะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าแฟนของคุณเนี่ยจะเป็นโรคอะไรไหมกลับมานะครับแฟนของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แฟนของคุณจะอยู่ลำบากไหมนะครับ ผมเชื่อได้ว่าถ้าเขาอยู่ได้นะครับ เขาออกมาเนี่ยคุณจะ ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่าเขาฝึกเพื่อเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับผมให้คิดไว้เสมอว่าแฟนของเราเนี่ยไปฝึกเพื่อเป็น ผู้นำครอบครัวนะครับ ความรู้สึกต่อไปนะครับเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับอยากเจอนะครับปกติเนี่ยเราเจอกันบ่อยใช่ไหมบางทีก็เจอกันทุกวันนะครับบางทีเราก็เจอกันผ่านกล้องนะครับ ผมมีวิธีมานะครับมาเพื่อที่จะไม่ให้ ฟุ้งซ่านนะครับก็คือ ถ้าเรารู้นะครับว่าแฟนของเราตกที่ไหนเนี่ยให้เราเข้าไปส่องในกองพันนั้นนะอย่างเช่นเขาจะมีเพจใช่ไหมครับ อย่างเช่นทหารอากาศนะครับก็จะมีเพจแต่ละหน่วยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะอัพรูปภาพแน่นอนคุณยังจำไม่ได้นะครับว่าแฟนของคุณเนี่ยหน้าตาเป็นไงเพราะว่าข้างในนั้นพอตัดผมออกมามันเหมือนกันหมดเลยนะครับนอกจากจะมีจุดเด่นจุดอะไรที่ทำให้ เราเนี่ยนะจำได้นะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าเราจะไม่ได้คุยกับเขานะครับผมเชื่อว่า เดี๋ยวเขาต้องโทรกลับมาหาคุณนะครับไม่ภายใน3วันหรือ7วันนะครับเพราะว่าอะไรครับ เขาต้องโทรมาแจ้งนะครับว่าเราตกที่ไหนนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจริงอยู่ครับเขาอาจจะไม่ให้ใช้โทรศัพท์ใช่ไหมครับเพราะว่ากันญาติอะไรนู่นนี่นะครับแต่สมัยเนี้ยเขาเก็บอย่างดีนะครับเขาไม่ให้เขียนจดหมายแล้วแหละ มันเยอะเกินไงเขาไปส่งไม่ไหวหรอก พอมันมีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยก็โอเคนะครับก็ถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับผมก็เคยเป็นทหารใหม่มาเนาะ ช่วงแต่ละช่วงเนี่ยเขาอาจจะให้เราโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคอยดูโทรศัพท์ไว้ให้ดีนะครับผมช่วงที่ ทุ่มหนึ่งหรือ2 ทุ่มเนี่ยครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่งเขาอาจจะโทรมานะครับเพราะว่าอะไรครับจ่าเวรใจดีนะครับทหารอากาศจ่าเวรเขาใจดีหมดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับแฟนทหารสู้ๆนะครับอย่าเพิ่งไปมีใครนะครับ <laughs> แฟนเราไปฝึกนะครับแฟนเราไม่ได้ไปมีคนอื่นนะครับผม วิธีการปรับตัวนะครับก็หาอะไรทำนะครับ บางทีโอเคไปเที่ยวกับเพื่อนได้นะครับแต่อย่าไปคงไปผับนะครับเพราะว่าอะไรมันมีโอกาสที่จะเจอผู้ชายใหม่ <laughs> นะครับบางทีเราเมาเงี้ยความผูกพัน มันอาจจะคิดไม่ทันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ทหารใหม่เนี่ยเขาไม่ได้อยากไปหรอกครับหรือว่าบางคนสมัครไปนะครับเพื่ออนาคต ให้คิดไว้เสมอว่าแฟนของเรานั้นนะครับไปฝึกเพื่อเป็นผู้นำครอบครัว นะครับก็ต่อไป EP หน้านะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเยี่ยมญาติแล้วนะ ยังไงก็ติดตามให้หน่อยนะครับว่าการเยี่ยมญาติเนี่ย กี่อาทิตย์ถึงจะเปิดเยี่ยมใช่ไหมครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าชอบใจนะครับอย่าลืมยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะ ก็เดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับแฟนทหารหรือทหารอากาศผลัด2นะครับอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับพี่ยังไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับผลัด2เลยนะเล่าไปแต่ผลัดแรกนะครับก็ สำหรับวันนี้นนนี่มีเรื่องเล่าต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย